ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
ไม่ดีนะ โอเพนดะหรือดิวาร่าโอเพนดะแล้วกัน มา <coughs> เดี๋ยวกูเช็ค rate ให้ครับ มาหน่อยปะผมว่ามาว่ะ เอ็มปัมเป้เฮีย เอ็มปัมเป้ครับ เออ เอา iPhone กดเอาเลิกเอาชัยหน่อยเว้ย ช่วยช่วยพ่อหน่อยลูก สิบห้า Pro Max ไอ้เหี้ย แพ็คนี้เปิดโดย iPhone สิบห้า Pro Max ตัวแรกครับ ไม่มี intercept มีบุ๋ยเซอร์ทองว่ะ กลัวไม่รอดแล้ว เจอบุ๋ยเซอร์ทองในเฮีย เฮียบ่งบอลดีด้วยนะ มีแอนติซิปาเต้เงินว่ะ ไอ้เฮียโคตรไก่เลยใครวะไอ้สัตว์ โอ้โห หลีนาด ไอ้เฮียใครทักหลีนาดวะ ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ไอ้เหี้ยใครแม่งทันหลีนาดกูเมื่อกี้ เจ็ดขี้อ่ะ ตัวที่สองครับ ไม่มีปลาไก่ดีแล้วล่ะไอ้เหี้ยมีเลยครับ ไอ้เหี้ยบุ๋ยเสื้อทองอีกแล้ว ไอ้เหี้ยหลีนาด ไอ้เหี้ยหลีนาดอีกตัวเหรอ เอาตัวเดิมดิ อ๋อลืมสลับ เอาใหม่ <coughs> กูนึกว่าหลีนาดอีกตัว โอเคสลับแล้วสลับแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส มี intercept ว่ะ ตัวนี้มี intercept ครับ ไม่มีเหี้ยเลยตรงนี้ โอ้โห ไม่มีเหี้ยเลยสักอย่างเลย มี intercept ทีเวล่า เฮ้ย มี rapid กับ relentless ว่ะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เอ้ย rate ดีครับ rate ดีไอ้เหี้ย rate ดีครับ ไอสัตว์ rate ดีไอ้เหี้ย rate ดี ไอ้เหี้ยอะไรก็ rate ดีครับไอสัตว์ ไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดีครับ rate ดี ไอ้เหี้ย rate ดีครับ ตัวหนึ่ง ยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ ไอ้เหี้ย iPhone สิบห้า Pro Max แบกวะ โอ้โหไอ้เหี้ยประตูปะเนี่ยกูว่าแล้วประตูครับไอ้เหี้ย ไอ้สถาเดกกี้ช่างแม่งครับไม่เป็นไรครับผมมีเฝาเฟดเอ๊ะ ไอ้เหี้ยพอเวเดทีวายลาปิดลีเลนเลดนะ ไอ้เหี้ย เอามาไอ้เหี้ย iPhone สิบห้า Pro Max แบกครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวสี่ตัวสองแสนกว่าเองเหรอวะไอ้เหี้ย จัดไปครับน้องมอส ไอ้เหี้ย เออ ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยจัดไปครับเกือบหลับจัดไปครับ เกือบหลับใช่ไหม เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จัดไปครับน้องจัดไปมีจัดไป มาวะมี เออ เฮียนี่คือกูดวงดีมากแล้วใช่ไหมเนี่ยขอบคุณครับ คูเด้ก็เหมือนพอได้ปะ คูเด้เหมือนจะพอได้นะ เหมือนจะพอได้ครับตัวเท่าไหร่ไหนดูสิ เหมือนจะพอได้นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเออ ขอบคุณครับ จัดไปครับ Strap เต็มที่ขี้เต็มเกงเปิดด้วย MacBook Pro เอ็ม สอง สองพันยี่สิบ สีเทา สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เออ ไอ้เบนาโดตัวเท่าไหร่วะ เฮ้ยมันเป็นไอ้เหี้ยโทรศัพท์ผมมันเป็นรอยนิ้วมือตามจอนี้ผมต้องทำยังไงวะตามฟิล์มอะครับ มาครับน้ำเมือก จัดไปครับ เออ เหี้ยขอบคุณครับ จัดไปครับโอหมาขอให้โชคดีครับจัดไป ยังคิดอยากจะได้วอลเวเด้แบบพี่เหรอวะ เออเรียบร้อยไอสัตว์ไอเหี้ยแตกทุกคนยกเว้นกูไอเหี้ยรู้สึกดีใจยังไงไม่รู้อ่ะ ไปครับเดี๋ยวอังจะไป เออเฮียแบร์นาโดซิลบาขอบคุณครับเออขอบคุณครับ มาครับโพเช่มา มาครับจัดไปครับโชว์สามสาม inform จัดไป มาหน่อยเว้ย เออ เฮียขอบคุณครับผมเฮียเดบีน่า มาครับบาร์กเต๋าจัดไปครับบาร์กเต๋าจัดไป เอาหน่อยเว้ยบาร์กเต๋า โทโมริเหรอแต่ก็ไม่น่าแพงแล้วปะ ผมว่าแต่เซตนี้ก็โทโมริก็ดูดีสุดแหละครับขอบคุณครับแต่ defense มันก็เก้าสิบเลยนะแต่มัน ซี ดี เอ็ม ไง ก็แต่ก็คงจะต้องโทโมริแหละ ใช่ อย่าเคโชว์เจอเก้นคอปว่ะ โชว์เจอเก้นคอปไอสัตว์ โชว์เจอเก้นคอปได้มาท่าเอื้อ โชว์เจอเก้นคอปได้มาท่าเอามาท่าดิเฮีย มาท่าไม่ได้มาท่าธรรมดานะครับ มาท่าหมาเฮีย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า